ลูกพุนอยากกลับบ้านลูกพุนอยากไปหาแม่
เดี๋ยวรอคุณย่าก่อนนะคะคุณลูกพุนขา
นี่ขนาดเรียกคุณกันแล้วเหรอ
คุณกอบกุลสั่งไว้นะคะ
ทำไม นั่งซึมแบบนี้ อยากกลับบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันไปส่งเองมา
ปล่อยลูกพุนลูกพุนเจ็บ
ทำไมก็อยากกลับบ้านไม่ใช่เหรอ หืมมานี่
คุณกรณ์คะ
ไป มานี่ มานี่
เจ็บลูกพุนเจ็บ
เจ็บอะไรแล้ว
คุณกรณ์คะ
อะไรล่ะฮะอะไรอะร้องอะไร
ปล่อยนะ
เฮ้ยนี่ส่งตัวเด็กนะมานี่ส่งมานี่นะ
คุณกรณ์
โอ๊ย
คุณกรณ์คุณกรณ์เป็นอะไรไหมคะ แกกล้าทำแบบนี้คุณกรณ์ได้ยังไง
แม่นะ แม่นะ
นี่
มีเรื่องอะไรกันอะ
แม่ มันมาหาเรื่องคุณกรณ์ก่อนค่ะ
นี่มาหาเรื่องลูกชายฉันถึงที่บ้านเลยเหรอ จะมาอาละวาด เอาลูกพรุนกลับบ้านไปหรือไง
ฉันจะมาตกลงกับคุณเรื่องลูกพรุนค่ะ
ไปสืบให้ได้ว่าใครมันส่งคนไปทำร้ายกษัตริย์กับชนพรรษาที่เกาะเดือน ได้เรื่องแล้ว รีบรายงานฉันทันที
คุณพ่อครับ
ฉันให้แกเข้ามาคุยเรื่องงานตั้งแต่เช้า ทำไมถึงเพิ่งจะมา
คุณพ่อจะให้ผมทำอะไร ก็ว่ามาเถอะครับ
สมชายเร็วเร็วเร็วสิรีบไปบอกคุณอุไรนะเนี่ยห้องรับแขกกำลังเดือดเลยเนี่ยเร็วสิ
สมจิต
คะ
เอะอะเสียงดังมีเรื่องอะไรกันเหรอ
ว่าไงนะ มาลี
ค่ะ
เอาลูกคุณไปอยู่ห้องนู้นก่อนไป
ค่ะ
ไปก่อนนะลูก
ลูกพุนไปอยู่กับพี่มาลีก่อนนะลูก
อยู่ที่นี่ จะอยู่ได้ไง แค่เธอเขาไม่เหยียบบ้านฉันเนี่ยมันก็มากเกินพอละ
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่ายังไงฉันก็สู้กับพวกคุณไม่ได้ แต่ฉันเป็นแม่ของลูกพุน ลูกอยู่ที่ไหน ฉันก็ต้องอยู่ด้วย
แสดงท่าแท้ออกมาแล้วเนาะ
เพราะฉันเห็นท่าแท้ของใครบางคนมากกว่า และฉันก็จะไม่ยอมปล่อยให้ลูกของฉันอยู่ที่นี่คนเดียวแน่
ผมว่าให้ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยออกไปจากบ้านเราเลยดีกว่าคุณแม่
ก็ได้นะคะ ฉันจะได้พาลูกคุณกลับบ้านเลย เราก็ไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรทั้งนั้น
ไม่ได้นะ
ฉันยอมท่านถึงขนาดนี้แล้ว หวังว่าท่านจะมีเหตุผล ยอมฉันบ้างนะคะ
ก็ได้ ถ้าเธอกล้าขอ ฉันก็จะให้ ถ้าเธออยากอยู่ที่นี่กับลูก ก็ตามใจ
คุณพ่อครับผมว่า
แล้วถ้าหากว่าผลการตรวจออกมา ว่าลูกพรุนไม่ใช่ลูกของชยุทธลูกชายฉันแล้วก็ เธอต้องพาลูกของเธอออกไปจากบ้านหลังนี้ทันที แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่ให้พวกฉันเห็นหน้าอีก จำไว้
BUGABOO อินเตอร์